โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Soramoto Minoro นะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในเกมที่มีชื่อ ROV นะครับผม ก็ไม่ต้องถามนะครับผม แค่เห็นเกมก็ได้แต่ไม่ใช่นะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า WuKong นะครับผม หรือว่าลิงนะ ลิงวัดหนองนั่นเองนะครับผม ดูจากทีมผมนะครับผม ไม่น่ารอดนะครับผม ผมเห็น draft กันมาอย่างนี้ตลกดีก็เลยเลือกที่จะทำคลิปกันนะครับผม เกมนี้จะแพ้หรือชนะไม่รู้ ไปลองดูกันนะครับผม ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะพังอีกไหมนะ <laughs> พัง 2-3 คลิปละ ใช่มันเถอะ ว้ายเจอเด็กตา เจอเด็กตาก็ฟาดไปดี เจอเด็กตาก็ฟาดไปดี เดี๋ยวไอเทมลิงผมไว้พูดท้ายคลิปกับ rune นะครับผม ไม่มีใครอยากรู้มั้ง <laughs> เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมบอกไว้ท้ายคลิปนะครับผม เรื่องเซตไอเทมหรือว่า rune นะครับผม ผมเล่นอยู่สองเซตนะครับ จะมีเซตที่ไว้เก็บ rank กับเซตเอาไว้เล่นแก้หัวร้อนนะครับผม นี่ก็จะเป็นเซตแก้หัวร้อนผมนะครับผม นี่ อยากให้ดู จะเปิดให้ดูตอนนี้ก็ได้ อยากลีลาไว้ก่อน ขอโทษที่หายไปนานนะครับผม เพราะว่าติดธุระกับติดเรื่องที่ไม่อยากติดเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับผม แดงโดนว่ะ แดงโดน แดงโดน ไปช่วยกัน ไปช่วยกัน วาร์ปเข้าหลัง วาร์ปเข้าตะเอ๋ฟาดปาโบะ โบะ โบะ หนึ่งตัว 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 อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง สวย ทีนี้ไม่มี carry กูจะจบป้อมยังไงวะนี่ ลำบากนะครับเนี่ย เจออย่างนี้ ช่างมันเถอะครับ เราไม่ได้เก็บ rank เรามากดเฉยๆ จริงๆผมว่าจะทำคลิปคิริโตะแหละ มันทำแล้วมันไม่ work ไม่ work สักคลิป เดี๋ยวก็ติดไว้ข้างหน้าแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะกลับมาทำให้ ขอโทษทีนะครับผม ผมใช้ว่าครั้งหน้าแต่ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่นะผม ถ้าผมอยากทำก็ทำตอนนั้นนะครับผม รู้สึกว่าอยากลง อยากอัพคลิปรายตามอารมณ์นะผม เพราะว่าผมอยากทำเป็นงานอดิเรกมากกว่างานประจำนะครับผม รู้สึกว่าผมจริงจังกับมันไป มันก็ไม่ได้ให้อะไรผมมากเท่าไหร่นะครับผม งั้นผมจะค่อยๆทำตามที่ทุกคนขอมาแล้วกันนะครับผม ใครอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนอีกก็ตามนั้นนะครับผม นะครับ จังหวะนี้ฟาดโบ๊ะโบ๊ะ ไอ้เหี้ยเด็กต้า มันกด ulti ฟาดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอีกที โบ๊ะอีกที ไอ้เหี้ยตายคู่เลยมึง เป็นไงล่ะครับผมไม่มีตัว damage ไอ้สัตว์ กูก็ฟาดไม่ตาย <laughs> แจกเด็กต้าฟรีเลยมึง <laughs> ไม่เป็นไรนะผมค่อยๆฟาร์มไปค่อยๆฟาร์มไปทีมเรา assassin ทั้งทีมมาใครจะสู้ โอ้โหมีบัตเตอร์ไฟเป็น carry โอ้โห สุดจัดอะไม่มีอะไรสุดเท่านี้มาก็ละ ที่จริงเอาคิริโตะมาคู่กับมันก็ได้นะ งุนงิดไอสัตว์ เดี๋ยวเราจะเคลียร์คลิปก่อนนะแล้วเราก็ไปช่วยนะครับผมวิ่งเรา assassin ทั้งทีมไม่เป็นไรหรอก มันขาดแค่แท้งเฉยๆนั่นแน่ตาเอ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  ตาเออ้าวตาเอดีครับ ยังไง ฟาดป้อมสักทีแล้ววิ่งออกเลยไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว เห็นคิวเลนไหมคิวเลนน่ะคิวเลนน่ะเอาเนี่ยคิวเลนน่ะ เห็นปะเห็นปะเห็นก็ฟาดดีเฮียฟาดคลิปคูฟาดคลิปคู เอากล้าบะล่ากล้าบะล่าถามเจ้งกล้าบะล่ากล้าบะล่ากล้าบะล่าเอาดิมึงกด punish ใส่กูอ่ะ เอ้ยไม่กด punish ใส่ผมอ่ะกล้าบะล่า ทำไมกูกวนตีนเนี่ยวะไม่เคยทำคลิปแนวนี้มาก่อนนะนี่ ถอยกันเพื่อนถอยก่อน ผมก็ไม่ค่อยอยากผมก็มีผลงานอยู่อย่างอื่นแต่มันไม่ work นะครับผมเดี๋ยวก็ ถ้าอยากให้ผมกลับมา stream อีกเดี๋ยว ผมทิ้ง ลิงก์ที่ผม stream ไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ stream ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมจริงๆผมก็ stream อยู่แหละแต่ช่วงนี้ผมพักนะพักยาวๆพักแบบพักโคตรๆอ่ะ พักมาเดือนจะ2 เดือนละ ทำล่าสุดตอนไหนไม่รู้จำไม่ได้ละ อยากทำลิงโลม แต่มันมีโลมี่อยู่แล้วอะไม่นะมานาไม่พอ ก็ลำบากประมาณนี้นะครับ <laughs> แต่ทีมเราต้องรีบจบนะไม่งั้นถ้า carry อีกฝั่งหนึ่งเกิดมันยุ่งนะครับผม ตัวตีบ้านกูมีไหมเนี่ย ไม่มี ใครตีบ้านได้เลยตัวแท้งก็ยังไม่มีเลย ไม่เป็นไรนะครับผมเกมนี้ชิวๆนะผมแพ้ชนะไม่เป็นไรนะผม คอนเซปต์ channel เราคืออะไรโชว์อ่อนให้โลกเห็นใช่ปะ อ่อนก็คืออ่อนจริงนะผมไม่ได้ตัดตรงตัดต่อไม่เหี้ยอะไรสักอย่างอะกูกากนั่นแหละ ง่ายๆ แต่เราก็จะตั้งใจทำที่สุดที่เราจะทำได้นะครับผมทำได้นะครับผม โดนเวทโดนเวท โดนเวทอีกแล้วว่ะโดนเวทก็ ตะเอ๋สักหน่อยหนึ่งทีหายหนึ่งทีหาย
You have defeated an enemy.
ดูชื่อได้หนู
Your tower has been destroyed.
มาดีบินดิ บินดิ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 กล้าเปล่าไปแล้วมันกล้าบินมันกล้าบิน
An enemy has been defeated.
มันกล้าบินส่วนกูกล้าออกไอสัตว์เอาดิ
Double kill.
ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเรียกเรตติ้งได้เปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไงเพราะผมก็ไม่ได้ทำนานพอตัวนะ เป็นจะปีนึงอ่ะไม่ได้ทำอ่ะจริงๆเลย ก็รู้สึกว่าคนขาดหายก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะที่ผมทำแบบนี้ แต่ผมไม่ค่อยได้หวังอะไรมากเพราะผมผิดหวังมาเยอะละ ผิดหวังจนผมเหนื่อย <laughs> เหนื่อยจริง แต่ก็ยังจะฝืนพยายามทำต่อไปนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม อาจจะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากกว่านี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูอนาคตกันต่อไปนะผมจะทำว่าผมยังอยากจะทำอีกนานแค่ไหนนะผม ถ่ายไหมยังไม่มีเลือดนะ อุ้ยอย่าตกใจสัตว์ แม่ยีนว่าคู่กับเทน channel เราเคยทำคลิปอันนี้ไปแล้วใช่ป่ะคลิปลิงอ่ะเออใช่ลิงโลมมิ่งอ่ะ ถ้าสนใจเดี๋ยวก็ไปหาดูในนะผมว่า channel ผมลงคลิปน้อยมากถ้าอยากหาหรือว่าอยากดูอะไรก็ เข้าไปจิ้มจิ้มเลือกๆเลยแต่ถ้าวันไหนที่แบบคลิปมันมีมากพอเดี๋ยวผมจะทำให้มันเข้าไปหาดูง่ายนะครับผม ตอนนี้ก็ทำตามนั้นไปก่อนเนาะ <laughs> ตามเท่าที่มีนะผมก็ทำเท่าที่ผมมีผมทำเท่าที่ผมพอทำได้นะผม ช่วงนี้มันก็ว่างขึ้นมานิดหน่อย เราได้ตัวเจาะมาละนิดนึง เราจะเอาเลนล่างเลยหรือเปล่านั่นแหละคือประเด็นนะผม ตัวดันก็ไม่มีเฮ้ย damage กูก็มีกับคน สวย วายไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวทอนไม่ไหว มันแรง กูจะสวนก็ได้นะแบงแมนมา สวยแบทแมนเพื่อนเลิฟเอาฟ้าปะ ไปเลยเพนเพื่อนดันป้อมเลย โอ้ยแหลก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 โทรศัพท์โกล เอาแล้วนะครับผมก็ถึงคราวปะทะขี้ปากกันแล้วนะครับผมกับ แชทโลกเอ้ยไม่ใช่แชทโลกแชทห้องนะครับผมปะทะขี้ปากกันแล้วนะครับผมระหว่างตัวใหม่กับ กูจะตายไอ้สัตว์มึงจะแค้นกูเลยนักหนา อ้าวนะครับผมโดยการมีเพนมาบังมาเป็นเกราะป้องกันให้นะครับผมเกมนี้มันเกมเหี้ยอะไรเนี่ย ถ้าเป็นแรงนี่กูหัวร้อนตายนะไอ้สัตว์
An enemy has been defeated.
ใช่ไหมครับผมร้อนเขาเราฟาร์มนะครับผม ปะโต๊ะโบ๊ะ เราจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะเก่งครับผมไม่รู้ว่าจะเก่งตอนไหนในสัตว์ อุ้ยวาซานวาซาน วาซานอย่างนี้เห็นอย่างนี้
An ally has been defeated.
คลิปเข้าดิลูก เออวาซานวาซาน จะชนะเอานะนี่จะชนะเอานะนี่ วาซานวาซาน
Destroyed a tower.
ดันถึงได้แค่ไหนดันถึงได้แค่ไหนแค่ไหนอ๋อโอ๊ย ตัด ไม่ตัดดีไหมนี่คลิปนี้ ไม่ตัดเนาะเดี๋ยวอัดเสร็จก็ลงเลย โคตรลวกไอ้สัตว์กูบอกเลยทำคลิปทั้งทีกูจะทำลวกๆอย่างงี้ไม่ได้นะเว้ย ใช่ทำลวกๆอย่างงี้ไม่ได้กูไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวกูไม่ใช่คนขายก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยไม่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 อย่าเพื่อนอย่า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 นะ อย่านะว่าแซนอย่านะว่าแซน ไปดิไปดิไปดิอย่างเงี้ยไปดิไปดิเนี่ยไม่เอา
Ally has been defeated.
กลับดิคลิปตัวเดียวมึงจะปล่อยอยู่นะแบทแมน
Your tower has been destroyed.
นี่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 มังกรมังกรโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะ เดี๋ยวโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่เนี่ยมันมาแล้วเนี่ย อย่างงี้กูไม่ตีว่าแล้วคือทำไมกูโดนเบาอู้ฟาดมันเบา ลดมันลดการโจมตีวะแน่พลังโจมตีถูกกว่ามวย
Dominating. Retreat.
กด SQ ไม่ทัน ทำโอ้ยทำไมฟาดมันไม่ตายวะ ดวงกูซวยวะนี่ ของกูก็ครบแล้วนะทำไมกูฟาดสลิมไม่ตายวะ โอ้โหสลิม ครับครับครับ ฟาดมึงไม่ตายก็ไม่แปลกไรสัตว์กูว่ากู peak นะกูว่าทีมกู peak นะ สลิม peak กว่ากูอีก สัตว์สลิมแทงครับทุกคน โอ้โหกูได้คอนเทนต์ใน2คลิปกูได้คอนเทนต์เนี่ย2คอนเทนต์ในคลิปเดียวเนี่ยสลิมของแท้ง สุดยอดเลยเฮีย หรือว่าคนทำกันเยอะแล้ววะแล้วกูไม่ค่อยเห็นกันวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่สุดจริงสุดจริงโอ้โห กูก็ว่ากูฟาดไม่เข้าไอ้เหี้ย กูนึกว่ากูไม่มี damage นะไอ้เหี้ยกูเจอของสลิมนี่กูรู้เลย จะกูฟาดมันกูรู้สึกผิดแป๊บนึง ตะกี้กูทำอะไรวะ มันไม่ใช่นาคอสนะเว้ยลิงนะไม่ใช่นาคอสเออ ลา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 คลิปนี้จะถึง20 นาทีหรือเปล่า กูว่าถึงฮะแต่กูน่าจะตัด คลิปละ15 นาทีก็พอเนาะ คลิปนี้15 นาทีคลิปนี้15 นาทีพอแล้วไอสัตว์ไปแล้ว
Defeated an enemy. An enemy has been defeated.
สลิมกลัวโดนล้วงจัดไอ้เหี้ยออกของสั้นหนาเลยกูไปแล้วกูไปแล้วอย่ามายุ่งกับกู อย่าเจอเด็กตาทีของฟาดไม่เข้า คิวเลนมาคิวเลนมาคิวเลนมา ทักทายหน่อย baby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  ท่านแหน่ปวดหัวเลยนะครับผมอาซึนะปวดหัวกับสิ่งนี้กูก็ปวดหัวกับทีมนี้ เฮ้ย ถึงแม้อาซึนะจะปวดหัวกับสิ่งนี้แต่กูปวดหัวกับทีมนี้ ไปเลยเพื่อนจบเลยรู้ไม่อยากตัดคลิปกูขี้เกียจตัดคลิป ไปเร็วไปเร็วรีบจบรีบจบ กูขี้เกียจตัดคลิปฟังปากนะช้านะ เร็วคลิปมันยาว เดี๋ยวคลิปมันยาวคลิปถึงเวลาเยโดชนะว่ะ เฮ้ยทุกคนเป็นไปได้นะครับผม จากทีมมั่วเสือกชนะ เหี้ยทีดับทีมดีๆมึงในแรงมึงไม่ชนะบ้างวะ คีดับทีมในแรง แพ้ สัตว์ ดับทีมอย่างเงี้ยชนะเฉยเลยนะครับผมก็เป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้ดู เซต item กับเซต item ผมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะกดไลค์ทุกคนนี่กดไลค์ทุกคนนะครับ นี่นะครับผมเซตไอเทมก็ประมาณนี้ชิ้นสุดท้ายอ่ะไอถ้าเกมมันนำจริงอ่ะออกอันนั้นก็ได้ดาบแดงก็ได้ จะเป็นดาบแดงหรือ เนี่ยเกาะเกิดก็ได้ชิ้นสุดท้ายมันก็ต้องเกาะเกิดใช่ป่ะแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นดาบแดงก็ได้ไม่งั้นก็เอาขายรองเท้าทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบแดง นี่แหละแค่นี้แหละเซตผม ส่วนเดี๋ยวนะ rune จะเป็น rune นี้เลยไม่ใช่ rune คิริโตะนะ ไม่เพื่อนเราทำคลิปเสร็จละ rune เราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ rune ลิงเจ๊กๆกันนะครับผมก็จะเป็น Rampage 10 ก้อนเลย นี่ Rampage 10 ก้อน Dragon Claw Rampage Spirit Dragon นะครับผมอย่างละ10นะครับผม ก็จะได้พลังโจมตีบวก25อัตราคิ7เปอร์จากเกาะ64แล้วก็ค่าความเสียหาย critical 36% นะครับผม ส่วนเราก็จะได้ความเร็วในการโจมตีด้วยแล้วลิง patch นี้ค่อนข้างที่จะ โดน nerf damage ลงนะแต่มันปรับให้อะไรนะแอนิเมชันในการฟาดของมันเร็วขึ้นนะครับผมก็เลยดูว่าลิงมันฟาดเร็วขึ้นแบบ กว่าปกตินะครับผมยังไงก็ นี่ครับผม โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ชมถึงตอนนี้นะครับผมยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ผม stream ไว้ด้านล่างนะครับไปติดตามผลงานผมตรงนู้นก็ได้ใน Twitter ก็ได้นะครับผมหรือ แค่ติดตามถ้าใครยังอยากติดตามผมในตอนนี้ก็ยังติดตามได้อยู่นะครับผมลงคลิปนะครับแต่ไม่ลงบ่อยนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมยังไงก็บ๊ายบายนะครับผมเจอกันคลิปหน้า จะเป็นอะไรเราก็มาลองดูกันนะครับผมลุ้นเอานะครับผมจะลงตอนไหนนะครับผมบ๊ายบาย